เอาละกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะครับผม วันนี้พบกับเกมมาจองเวสองนั่นเองนะครับ
快点吧，我等的花都谢了。
เช่นเคยนะครับ มาจองเวสองกับสาวถ้ำช่วงนี้มาแรงมากๆนะครับอ่ะวันนี้ทุนเบาๆนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เรามาเริ่มกันที่เท่าไหร่ดีคุณผู้ชม bet สักยี่สิบละกันนะครับผมไป
好歹让我吃一个嘛。
ลุยกันเลยนะครับ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมไป มาสูตรเทอร์โบกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม
五条，
อ่า มาแล้ว
八万，
เอาตัวใหญ่มาเลยคราวนี้
红，东园一点红，
โอ้โหมาถึงก็ได้ตัวใหญ่เลย
五条，
สวยงามคุณผู้ชม สองร้อยห้าสิบสี่ นะ ไปต่อ อ่า ลุยต่อคุณผู้ชม มาอีกไหม แม่ไม่ลงนะ
五条，
เอา วายมาอีก อ่า ต่อตัวใหญ่ด้วย
八万，
คราวนี้ มา วายเข้า เอาอุ้ยเต็มหน้ากระดานเลยคราวนี้
八万，
โอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหม
红，
เต็มหน้ากระดาน เอามาอีกหน้าเต็มหน้ากระดานอีก โอ้โห แม่ มาจองเวสองนะครับผม โอ้โห ดีจริงๆเลยนะ เอาเราได้ทุนขึ้นมาเพิ่มนะ อย่างนี้เราก็ต้องเพิ่มเบ็ดนะ คุณผู้ชมมาเป็นสี่สิบแล้วกัน
八万，
อ้โห กดปุ๊บได้ปั๊บ สุดยอดจริงๆวายคู่ขนาดนี้เต็มหน้ากระดานมาอีกแล้วเอามาอีกแล้วอ้าว
东园一点红，
ไหลไม่หยุดแล้วคุณผู้ชม อย่าลืมสูตรเทอร์โบของเรากันด้วยนะ เอาหงจุ้งมา โอ้โห อ่า มาหน่อย ไหนมี free game ให้เชยชมหน่อยไหมเรา
东园一点红，
วายอีก มาอีก มาต่อไหลอีกแล้ว ไป โอเค
二条，
ฮึบ
五条，
อ่า เต็มหน้ากระดานเอามาอีก
二条，
สวยงาม โอ้ย โอเค โอ้โห นึกว่าจะมี free game นะ
五条，
เอาไหลรัวๆเลยคราวนี้ เอาไหลอีกแล้ว โอ้โห free game ไม่ต้องมาก็ไหลรัวๆแล้วคุณผู้ชม โอ้โห รางวัลก้อนโตนะครับผม โอ้โห มาไหลมา โอ้โห ทุน ทุนมันไหลรัวๆเลยว่ะคุณผู้ชม เราต้องใจใหญ่นะ เราต้องเพิ่ม bet นะ เพิ่มไปอีกไป อ่ะอุ้ยวายสามตัว เอ้า จังหวะนี้เต็มหน้ากระดานอีกแล้ว แม่
东园一点红，
วันนี้จะเป็นดวงของผมจริงๆเลยนะ นี่ก็เป็นการเติมรอบที่สองนะครับผม
东园一点红，
八万，
อ่า ไหลลงมาอีก ไหลลงมาอีกไหมเรา มีวายมาต่ออีก เอาไหนลงมาอีกไหมเอาจะมี
五条，
free game มาให้ไหม มี free game มาหน่อยไหม โอ้โห ไม่ต้องมี free game แต่ก็แตกนอกรัวๆเลยนะครับผม แม่ ดวงดีอะไรขนาดนี้นะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ ไป
八万，
วายมาอ้าวต่ออีกแล้ว
啊，全中！
โอ้โห วายสามตัว เต็มหน้ากระดานอีกแล้ว วายมาอีกสองตัว โอ้โห วายอีกสองตัว ไหลอีกแล้ว
八万，
โอ้โห โอ้โห ไหลอีกแล้ว รัวรัวไม่หยุดเลยคุณผู้ชม โอ้โห วันนี้เหมือนกับว่าแม่ไหลมารัวๆเลยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ มาจองเวสองเนี่ย รางวัลเมกะกันเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวนะทุนเราสี่เก้าเก้ามาเป็น แปดพัน แล้วนะ อ้าวมาไหลมาอีกแล้ว โอ้โห ไหลรัวๆไม่หยุดเลย คราวนี้ โอ้โห ไหลอีกแล้ว มาอีกต่อ โอ้โห คูณห้า คูณห้า โอ้โห เอาอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เราต้องใจใหญ่ว่ะคุณผู้ชม เราต้องใจใหญ่ไป ไปกันเลย ไปกันเลย เอามา มาอีก ลงมา เออ ใจใหญ่กันหน่อย เอาใจใหญ่หน่อย เอา ใจใหญ่กันหน่อยมาเร็ว ไหลอีก เอามา ต้องใจใหญ่ ไปหน่อย อ่า มา แม่ไม่มีตัวเชื่อมนะ ฮึบ ลงใหม่
八万，
อ้าว มาอีกแล้ว ไหลอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห บวก สองพัน กว่าอีกแล้วนะคุณผู้ชม
白板，
มา
东园一点红。
ไหลหน่อย แม่ ฮึบ
白板，
อ่า แม่วันนี้เหมือนจะเข้ารัวๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห จาก ห้าร้อย สู่ หนึ่งหมื่น
东园一点红。
อีกแล้วนะคุณผู้ชม
八万，哈哈，全中！
อ้าว ตัวใหญ่เลย แตก แตก โอ้โห เป็นหมื่น โอ้โห รางวัลเมกาเลยปะเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชม รางวัล super mega กันเลยนะครับ โอ้โห แม่แอดว่าเราต้องพักกันแล้วแหละเนาะ โอ้โห แม่สุดยอดเลยนะครับ ห้านาทีจาก ห้าร้อย สู่ สองหมื่น กันเลยนะ แตกรัวๆ คุณผู้ชม ถ้าเกิดเราขนาดนี้เราต้องต้องพักบ้างนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะ อย่าลืมนะครับ สำคัญมากๆ ใต้คอมเมนต์นะครับผม
大家小心，
อ่านแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
我听牌了。